สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้สวัสดีกันด้วยวันวาเลนไทน์นะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ในปีวันนี้ก็คศสองพัน ยี่สิบสามนะครับสิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับ มีประวัติเขียนไว้หลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าก็จะนำมาพูดกันสักเรื่องหนึ่งก็บอกว่าประวัติวันวาเลนไทน์ก็มีดังนี้นะครับ ตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ของทุกปีรู้จักกันว่าวันแห่งความรักซึ่งในปัจจุบันกลายเป็นวันที่มีผู้คนมากมายนิยมเฉลิมฉลองเพื่อแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยต่อกันโดยเฉพาะคู่รัก แต่ก็รวมถึงสมาชิกในครอบครัวและเพื่อนฝูงด้วยเช่นเดียวกัน ประวัติวันวาเลนไทน์นั้นมีเรื่องเล่ามาอย่างยาวนานโดยเชื่อว่า มีที่มาจากการเฉลิมฉลองนักบุญวาเลนไทน์ ซึ่งเป็นนักบุญแห่งจักรวรรดิโรมันในช่วงศตวรรษที่สามนักบุญวาเลนไทน์เกิดเมื่อปีคศสองร้อยยี่สิบหกในประเทศอิตาลี เสียชีวิตเมื่อปีเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ สองร้อย หกสิบเก้า ในช่วงที่ท่านนักบุญวาเลนไทน์มีชีวิตอยู่นั้น ผู้คนมากมายเริ่มเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์คือติดตามพระเยซูเจ้านะครับจักรพรรดิคอดีคอดิอัสที่สอง แห่งกรุงโรมนั้นไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์นั้นก็ได้ออกกฎหมายที่เคร่งครัดมากเพื่อควบคุมชาวคริสต์ จักรพรรดิคอดิอัสที่สองเชื่อว่าทหารโรมันควรจงรักภักดีต่อโรมเท่านั้นและไม่ควรแต่งงานหรือเสียเวลาไปกับครอบครัวพระองค์จึงออกกฎหมายเพื่อบังคับไม่ให้มีการแต่งงานขึ้น ตามตำนานก็เล่าว่า วาเลนไทน์หรือวาเลนตินุสนั้น ได้จัดพิธีแต่งงานลับๆให้เหล่าทหารโรมันและชาวคริสต์หลายคู่ด้วยเหตุนี้เองทำให้นักบุญวาเลนไทน์ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่เชื่อมั่นและเห็นความสำคัญของความรัก ต่อมาจักรพรรดิ คอดิอัสที่สอง ทราบถึงการกระทำของนักบุญวาเลนไทน์และสั่งให้ลงโทษเขาด้วยการจำคุกตำนานกล่าวว่าขณะที่เขาถูกคุมขัง นักบุญวาเลนไทน์ได้เขียนจดหมายฉบับสุดท้ายก่อนถูกลงโทษประหาร ถึงลูกสาวของผู้คุม ที่เขาหลงรัก และลงท้ายจดหมายว่า From your Valentine ซึ่งกลายมาเป็นคำลงท้ายจดหมาย หรือการ์ดอวยพรที่หลายคนยังใช้กันอยู่ในปัจจุบัน นักบุญวาเลนไทน์สิ้นชีวิตในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เรื่องราวของนักบุญวาเลนไทน์กลายเป็นตำนาน ที่แสดงถึงความรักความเมตตาความกล้าหาญส่งผลให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความโรแมนติกสืบต่อมาจนทุกวันนี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พูดถึงนักบุญวาเลนไทน์ แล้วก็ มีพอพูดถึงวาเลนไทน์ปั๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ เรื่องราวของกุหลาบสีแดงนะครับก็มีสัญลักษณ์ของวาเลนไทน์ก็บอกว่ากุหลาบสีแดงนั้นถือเป็นของขวัญยอดนิยมที่หลายคนเลือกมอบให้คนที่รักโดยเฉพาะกุหลาบแดงทั้งนี้เพราะสีแดง มีความสัมพันธ์ กับอารมณ์ความรักและความโรแมนติกและดอกกุหลาบสีแดงยังใช้เป็นสัญลักษณ์คู่กับ อโฟรไดต์หรือวีนัสเทพีแห่งความรักในตำนานกรีกและโรมันอีกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังนิยมมอบ ของขวัญเป็นการ์ดหรือเป็นของหวานหรือเป็นช็อกโกแลตอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยก็มีประวัติเกี่ยวข้องโยงเป็นตำนานเกี่ยวกับ เรื่องราวของศาสนาคริสต์ตั้งแต่แรกศตวรรษที่สามโดยในนี้ก็บอกนักบุญวาเลนตินุสหรือว่าวาเลนไทน์ ก็ถูกจำคุกและถูกประหารเพราะว่าได้ทำพิธีแต่งงานให้กับ เรื่องราวต่างๆแต่ในในในตะกี้ที่อ่านให้ฟังตั้งแต่แรกเนี่ยวันแห่งความรักนั้นมันไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ คู่รักหรือว่าเป็นแฟนกันเท่านั้นนะมันหมายถึงความรัก ทั่วๆไปด้วยที่เราจะต้องรักผู้อื่นรักเพื่อนพี่น้องและความสำคัญ ยิ่งใหญ่ของความรักก็คือความรักของพระเป็นเจ้าและของพระเยซูเจ้าที่ทรงมีต่อมนุษย์ ที่ทรงลงมาในโลกนี้แล้วก็มาสิ้นชีวิตเพราะฉะนั้น วันวาเลนไทน์จึงไม่ใช่มีแค่เพียงแค่ มี กิจกรรมหรือว่ามีการอวยพรกันระหว่างคู่รักเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นเรื่องราวของความรัก ของมนุษย์กับพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าที่ทรงรักมนุษย์และก็สำคัญก็คือมนุษย์ที่ต้องรักกันและกันและโดยเฉพาะ ความรักที่จะต้องมีให้ต่อคนที่ ไม่น่ารักด้วย <laughs> คนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ยากลำบากแล้วก็แม้กระทั่งคนที่ ไม่ชอบเราหรือว่าคนที่ไม่น่ารักเลยแต่ว่าเราต้องรักเขาต้องดูแลเขานะเรื่องจึงยิ่งใหญ่นะจึงยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็ขออย่าให้เรายึดติดเพียงความรัก <laughs> ของการส่งดอกกุหลาบส่งอะไรไปของขวัญแค่นั้นแต่ว่าให้ปฏิบัติตนด้วยความรักให้ออกมาจากชีวิตจิตใจอันเป็นความรักที่แท้จริงที่เราได้รับจากพระเจ้าด้วยการมอบชีวิตอุทิศตนเพื่อผู้อื่นเนี่ยคือความรักที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอพี่น้องทุกท่านนะครับ มีหัวใจมีจิตใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักพร้อมที่จะดูแลเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราเสมอนะครับก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์และขอทุกท่านมีความสุขแล้วก็ ที่จะ มีเต็มไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักนะครับวันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด